กำลังตั้งฟิล์มรอลูกค้าจ้ะพี่น้อง เขาใหญ่ซ่อนเราห่อน <laughs> เฮียย่อยเฮียยาง ตั้งฟิล์มรองานจ้ะ งานบ่ค่อยมีช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้งานบ่ค่อยมีจ้ะ งานเพิ่นก็มื้อละนิดมื้อละหน่อย แย่อยู่จ้ะพี่น้องช่วงนี้ ลูกค้านัดอัน กินข้าวกินข้าวเที่ยงแล้วเด้อว่าสั่นสิเอางานไปให้ ก็พากันออกมารอจ้ะมาตั้งฟิล์มไว้ท่าเนาะ ลูกค้าเจ้าหนึ่งก็โทรเข้ามาอีก บัดเฮาโทรขึ้นผันบ่รับสาย ได้แต่รอเขาอยู่นี่ล่ะจ้า ถ้าอยู่นี่ละมายามใดก็ยามนั้นเนาะจ้าพี่น้อง งานซุมื้อนี้รถแย่จ้า งานบ่ต่อเนื่องพี่น้องเอ้ย งานเข้าแล้วจ้ะพี่น้อง งานเข้ามาแล้ว บ่หลายดอกจ้า เข้ามาได้ โดนเติบแล้วล่ะ หยิบไปได้สองร้อยกว่าโตแล้วจ้า งานบ่ค่อยมีพี่น้อง คือยายแอนว่าหั่นล่ะ ช่วงนี้ขี้ร้ายคักตกมาเดือนนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ้ยงานก็ได้ เขาก็บ่หลายโตจ้า ข้าตะเว้าหยิบผิดอีกซะล่ะ น้อยๆตัวหยิบผิดนี่บ่ไหวเด้เนาะ เดี๋ยวเจ้าหนึงก็สิมาอีกจ้าเพิ่นโทรมาหรอว่าหั่น เดี๋ยวก็เข้ามาอีก บ่หลายตัวคือกันล่ะเจ้านั่นก็ว่าสามร้อยตัว เจ้าละสองร้อยสามร้อยพี่น้อง ขี้ร้ายคักจ้ะ งานตัวที่สองเขามาแล้วจ้ะพี่น้อง งานตัวที่สองว่ามันสิบ่หลาย เก้าร้อยกว่าตัวว่าซั่นตัวน้อยๆท่อมัดนี่ล่ะจ้ะ กระเป๋าน้อยอีหยังเพิ่นบ่ มีสองมีสองแบบจ้ะ มื้ออื่นก็คงสิเบิดมื้ออยู่ดอก ว่ามันสิบ่หลาย ไข่แน่อยู่มันหลายอยู่จ้ะ จักกระเป๋าอีหยังเพิ่นดอกอันน้อยๆซะ
사장님 이거 조그만 거 먼저 하다며요. 아, 조그만 거.
พญาซ่อนโทรศัพท์
아, 그래서 조그만 거 먼저 하고 있어갖고 혹시나 해가지고.
พญาซ่อนเป็น ผู้คัดสีให้
이거 먼저 하고 조그만 거 먼저 하라며요.
จ้ะ กำลังคัดสีให้อยู่
예, 안, 예, 예, 예. 알겠어요.
คันได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็พออยู่อยู่จ้ะ คันอยู่บ้านเราปวดหัว คันได้เฮ็ดงานแล้วก็แล้วมือแล้วเว้นอยู่เนาะพี่น้อง เดือนนี้จะแม่นขี้ร้าย เดือนนี้เราก็จะได้เฮ็ดงานนี่ล่ะจ้ะ ขี้ร้ายคัก จักกระเป๋าอีหยังเพิ่นดอกน้อยๆแน่ๆเนาะทอมัดนี่ 여보 이거 몇 개지? 구백 얼마?
구사,
구사십?
구공.
อืม ซ้ำนี่ล่ะจ้า ค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะยายแอนสิเร่งเอาก่อน